คนชอบสวดมนต์ต้องรู้ อานิสงส์ของการสวดมนต์ พลังแห่งบุญที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแสงธรรมนำปัญญา แหล่งรวมข้อธรรมคำสอนดีๆ ที่ช่วยเติมพลังใจ เปิดมุมมองใหม่ และนำพาปัญญาให้สว่างไสวในทุกๆวัน ขอให้ทุกคลิปที่ท่านได้รับชม เป็นเหมือนแสงแห่งความสงบ ที่คอยชี้ทางและปลอบประโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า หากชอบเนื้อหาธรรมะที่อบอุ่น เรียบง่ายและเข้าใจง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นั้น ขอนำเสนอในหัวข้อ คนชอบสวดมนต์ต้องรู้ อานิสงส์ของการสวดมนต์ พลังแห่งบุญที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ ในวิถีชีวิตของชาวพุทธ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก เรามักถูกสอนให้สวดมนต์ก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้าน เพื่อเป็นความสิริมงคล แต่สำหรับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านสอนว่าการสวดมนต์มิใช่เพียงพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น หากแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการฝึกจิต และเป็นทางลัดสู่ความพ้นทุกข์ หากทำด้วยความเข้าใจและศรัทธาที่ถูกต้อง ซึ่งหลวงพ่อท่านได้ตอบปัญหาธรรมญาติโยม เกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้ดังนี้ จะสวดมนต์มากสวดมนต์น้อย อันนี้ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่กำลังใจ ถ้าเราสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็ตั้งใจว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าขอเคารพพระพุทธเจ้า พระอรหันต์องค์นี้ เพียงเท่านี้ก็เหลือแหล่แล้ว ว่าด้วยความเคารพจริงๆ ตั้งใจจริงๆ หรือถ้าว่ามากกว่านี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ไปอีกสามวาระ ตามที่ว่ากันมา เวลาที่ว่านั้นก็ว่าด้วยความตั้งใจ ด้วยเคารพ ด้วยความจริงใจ เวลานั้นอานิสงส์สูงขึ้น เป็นทั้งพุทธานุสติด้วย เป็นทั้งธรรมานุสติด้วย เป็นทั้งสังฆานุสติด้วย เอาเพียงแค่อย่างเดียวแค่นี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้ทุกวัน เวลาจะตาย มันลงนรกกันไม่ได้แน่ มีญาติโยมมาถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อคะ สวดมนต์แบบในใจกับสวดมนต์แบบออกเสียง อานิสงส์เท่ากันไหมคะ หลวงพ่อท่านตอบว่า ไม่เท่าหรอก เพราะมันเหนื่อยไม่เท่ากัน อานิสงส์ถ้าแปลตามความหมาย แปลว่าผลที่จะพึงได้รับ ลีลาการสวดมนต์ในใจก็ไม่แน่ สุดแท้แต่คน บางคนนึกในใจจิตเขาฟุ้งซ่านใช่ไหม บางคนออกเสียงเหนื่อยเกินไปในใจดีกว่า ก็รวมความว่าสุดแล้วแต่ทำอย่างไหน จิตจะมีสมาธิดีกว่ากัน บางคนนึกในใจไม่ได้หรอก จิตฟุ้งซ่าน ต้องว่าออกเสียงดังๆ ถ้าอย่างหลวงพ่อออกเสียงดังไม่ดี นึกในใจดีกว่า ก็สุดแล้วแต่คน นี่พ้นก็ต้องอยู่ที่ว่า คนใดจิตมีสมาธิดีกว่า แล้วสวดมนต์ได้ดีกว่ากัน ต้องถือตามนั้นนะ การสวดมนต์มีอานิสงส์ใหญ่ สวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่จริงๆ อยู่ที่เจตนาจิต มีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์จริง และเวลาสวด สวดด้วยความเคารพจริง ถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าสวดว่าเรื่อยเปื่อยไป ไม่ได้ตั้งใจว่าส่งเดชอย่างนี้ ว่ามากก็มีอานิสงส์น้อย ทีนี้ถ้าจะถามว่า สวดมนต์กับภาวนา อย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน ถ้าสวดมนต์อย่างเก่งก็แค่อุปจารสมาธิ ถ้าภาวนาสั้นๆ จิตเป็นฌานได้ ต่างกัน ทีนี้ถ้าคนภาวนาส่งเดชก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน เสียงสวดมนต์ของคนมีศรัทธา เป็นเสียงที่เทวดาชอบ เป็นเสียงที่กิเลสกลัว เพราะในขณะสวดมนต์นั้น ใจเราอยู่ในอารมณ์ที่สงบ ไม่คิดชั่ว ไม่โกรธ ไม่โลภ เสียงที่ออกจากใจเช่นนี้ จึงบริสุทธิ์และมีกำลังทางจิต เป็นพลังแห่งธรรมที่ช่วยชำระใจให้สะอาดขึ้น หลวงพ่อยังอธิบายว่า เมื่อเราสวดบทที่กล่าวถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณอยู่เสมอ ใจเราจะค่อยๆ ซึมซับความดีเหล่านั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนคนอยู่ใกล้กลิ่นหอม แม้ไม่ได้ตั้งใจสูดกลิ่น ก็ซึมเข้าไปในเนื้อผ้า อานิสงส์ของการสวดมนต์ 1. สวดมนต์คือการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย การสวดมนต์ส่วนใหญ่มักจะเริ่มด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของชาวพุทธ เมื่อเรากล่าวคำบูชาอย่างตั้งใจ จิตย่อมเกิดความเลื่อมใสและสงบเย็น เป็นการเตือนตนให้อยู่ในแนวทางของความดี ในพระไตรปิฎกได้กล่าวไว้ว่า ผู้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นเนืองนิตย์ ย่อมมีใจไม่หวั่นไหว มีจิตตั้งมั่นในคุณความดี ดังนั้นการสวดมนต์จึงเป็นการวางรากฐานแห่งศรัทธา และเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกจิตให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง 2. การสวดมนต์เป็นการเจริญสติและสมาธิ ขณะสวดมนต์หากเราตั้งใจเปล่งเสียงตามบท โดยมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จิตจะไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น การสวดมนต์จึงเป็นเหมือนการภาวนาอย่างหนึ่งทำให้จิตใจสงบและตั้งมั่น เกิดสมาธิโดยธรรมชาติ พระอาจารย์หลายท่านมักกล่าวว่าการสวดมนต์อย่างมีสติดีกว่าการสวดมนต์หลายร้อยจบ โดยใจลอย เพราะแก่นแท้ของการสวดมนต์มิใช่จำนวนบท แต่คือมีจิตจดจ่ออยู่กับเสียงสวดมนต์และความหมายของคำที่ออกจากปากเรา เมื่อทำบ่อย สมาธิจะค่อยๆงอกงามในใจ และส่งผลให้เรามีสติในชีวิตประจำวันมากขึ้น ไม่ว่าจะทำงาน ขับรถ หรือพูดคุยกับผู้อื่น 3. การสวดมนต์ช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ บทสวดมนต์ทั้งหลายล้วนมีถ้อยคำที่งดงาม เต็มไปด้วยความหมายแห่งธรรม เช่นบทพาหุงมหากา ชินบัญชร หรือธรรมจักรปวัตตนสูตร ล้วนเป็นถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งสัจธรรม เมื่อเราสวดด้วยศรัทธา คำเหล่านี้จะซึมซับเข้าสู่ใจ เปรียบเสมือนน้ำใสที่ค่อยๆชะล้างความขุ่นมัวในใจให้หายไป มีคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริโต ท่านกล่าวไว้ว่า เสียงสวดมนต์คือเสียงธรรมที่กลั่นจากใจผู้มีศรัทธา เมื่อจิตแนบกับเสียงนั้นย่อมไม่มีกิเลสเข้ามาแทรกได้ ดังนั้นการสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ จึงช่วยให้ใจผ่องใส เบิกบาน และพร้อมที่จะรับแสงธรรม 4. อานิสงส์ทางโลก ความเป็นสิริมงคลในชีวิต นอกจากประโยชน์ทางใจ การสวดมนต์ยังให้ผลดีทางโลกด้วยเช่นกัน คนที่สวดมนต์เป็นประจำ มักมีจิตใจเยือกเย็น ไม่โกรธง่าย คิดรอบคอบ ทำให้มีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น งานที่ทำก็ราบรื่นขึ้น เพราะจิตสงบย่อมเห็นทางแก้ปัญหาได้ชัดเจนกว่า ในพระสูตรกล่าวว่า จิตที่สงบย่อมนำความสุขมาให้ ดังนั้นผู้ที่สวดมนต์เป็นประจำ จึงมักมีสุขภาพจิตดี ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ตามหลักจิตตกายสัมพันธ์ นักจิตวิทยาสมัยใหม่ยังยืนยันว่าการสวดมนต์หรือสาธยายบทที่ทำให้จิตใจสงบ จะช่วยลดความเครียด ความดันโลหิต และช่วยให้นอนหลับดีขึ้น 5. อานิสงส์ทางธรรม หนทางสู่การพ้นทุกข์ ในทางธรรม การสวดมนต์ถือเป็นการสั่งสมบุญและพลังญา เมื่อเราสวดบทธรรมะซ้ำๆ เช่น อิติปิโสภควา หรือธัมโมสังฆังสรณังคัจฉามิ เรากำลังย้ำเตือนตนเองให้ดำรงอยู่ในความดีงาม เป็นการปลุกศีลสมาธิปัญญาโดยไม่รู้ตัว อีกทั้งการสวดมนต์ยังเป็นการสั่งสมเสียงบุญที่ออกจากใจอันมีศรัทธา เสียงนี้แม้เบาแต่มีพลังทางจิตที่ยิ่งใหญ่ สามารถส่งผลให้จิตเราและผู้ฟังได้รับความสงบร่วมกัน หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเคยกล่าวไว้ว่า ให้สวดมนต์ทุกวัน อย่าสวดเพียงเพื่อขอพร แต่ให้สวดเพื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า แล้วความดีจะคุ้มครองเราเอง นั่นคือหัวใจของการสวดมนต์อย่างแท้จริง มิใช่เพื่อสิ่งตอบแทนทางวัตถุ แต่เพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น การสวดมนต์ร่วมกันสร้างพลังแห่งความสามัคคี เมื่อผู้คนมาร่วมสวดมนต์พร้อมกัน เช่นในงานบุญ งานปีใหม่ หรือพิธีสำคัญต่างๆ จะเกิดพลังของจิตที่สงบ สอดประสานกัน เป็นพลังแห่งความสามัคคีและศรัทธา เสียงสวดมนต์ที่พร้อมเพรียงนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้บรรยากาศสงบศักดิ์สิทธิ์ หากยังทำให้ผู้ร่วมสวดเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกันในทางจิตใจ เป็นพลังบุญหมู่ที่ยิ่งใหญ่ การสวดมนต์ก่อนนอน ปิดวันด้วยความสงบ การสวดมนต์ก่อนนอน เป็นกิจวัตรง่ายๆ ที่ช่วยให้ชีวิตมีระเบียบและมีสติ เป็นการทบทวนความดี ความผิดที่ได้ทำมาตลอดวัน แล้วตั้งใจปรับปรุงตนให้ดีขึ้นในวันต่อไป เมื่อสวดเสร็จ จิตจะสงบเบาสบาย และพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างมีความสุข ผู้ที่ทำเช่นนี้เป็นประจำ จะรู้สึกได้ว่าชีวิตค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทั้งทางกายและทางใจ เหมือนมีพลังดีคุ้มครองอยู่เสมอ ท่านผู้ฟังครับ ดังที่กล่าวมา อานิสงส์ของการสวดมนต์นั้น มากมายทั้งทางกาย ใจ และปัญญา จิตสงบ สมาธิเกิด ใจผ่องใส กุศลงอกงาม ศรัทธามั่นคง ชีวิตร่มเย็น ดังคำพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ การ
การสวดมนต์จึงเป็นการฝึกจิตให้ดี เป็นการสร้างบุญอย่างง่ายที่สุด แต่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะไม่ต้องใช้ทรัพย์ ไม่ต้องใช้แรง เพียงใช้ใจที่ศรัทธาเท่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวาย การสวดมนต์คือช่วงเวลาที่เราหยุดพัก หันกลับมาสัมผัสความสงบภายในตัวเองอีกครั้ง เพียงไม่กี่นาทีที่เราเอื้อนเสียงออกมาด้วยศรัทธา ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนความฟุ้งซ่านให้กลายเป็นความสงบได้ครับ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ กำลังใจเล็กๆ ของท่านคือแรงสำคัญที่ทำให้เราสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านจากใจที่เข้ามารับชม ขอให้ชีวิตของทุกท่านเต็มไปด้วยความสุข ความสงบร่มเย็น มีปัญญานำทาง และขอให้ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ